พาม นี่อันนี้คุณแฟนของผมครับ
แฟนตัวเล็กตะมุตะมิ
คุณแฟนตัวเล็กตะมุตะมิขาวมาก สวัสดีครับ ผมเทมส์นะครับ วันนี้มาถ่าย Uncharted เสียงก็แหบไปเลยทำไมวะ <coughs> เสียงแหบเสียงแหบมาถ่าย Uncharted ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ location แล้ว on lo แล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่นี่ แล้วก็น้องเบียร์กำลังถ่ายพาม เออ ส่วนผมก็ ยืนหล่อไปวันๆห้ามใจเกเรไม่ใช่ อันนี้เป็นชุดตามน้องทอมเลยครับแต่ว่าน้องทอมดันดีพาม
ทอมดันดี
<laughs> ไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์แต่ว่านาฬิกาเนี่ยผมหานาฬิกาสีน้ำตาลที่บ้านไม่มีเลยเลยต้องเอาสีขาวมาแทนก็ใช้ไปก่อนนะ คอสเพลย์เป็นเนธานเดรกนะครับผมจาก Uncharted จริงๆก็ไม่เชิงคอสเพลย์เท่าไหร่นะ คือถ้าคอสจริงๆอ่ะวิกผมหน้าผมอะไรมันต้องต้องเป๊ะกว่านี้ชุดก็จะประมาณนี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเสื้อเนี่ยมันขาวไปผมต้องไป weathering มันให้มันดูเหมือนเลอะเห็นปะลงทุน weathering เสื้อเลยนะ ให้มันดูเหมือนเลอะจริงๆอ่ะถ้ายังเลอะไม่พอผมจะไปกิ้งตรงนั้น ถึงคิวผมแล้วครับปะ
อันนี้อะไร
นี่เป็น หนังสือเดินทาง <laughs> คือเนธานเดรกเนี่ยมีสมุดบันทึก
เล่มเก่า
<laughs> คือไม่ได้มีพาสปอร์ตปกสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าที่บ้านหามีแต่แบบนี้
ไม่เป็นไรเก่าเหมือนกันเก่าเหมือนในเกมอยู่
เออมันเก่าๆเหมือนกันเหมือนในเกมเลย นี่อันนี้คุณแฟนของผมครับ
แฟนตัวเล็กตะมุตะมิ
คุณแฟนตัวเล็กตะมุตะมิขาวมาก มาแล้วต่อ
อ่ะ
ต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่ามันคือจะเก่าจริง ไม่หรอก โอเควันนี้ขอบคุณน้องเบียร์มากๆนะครับที่เป็นแขกรับเชิญวันนี้มา
ยินดีค่ะ วันนี้พี่ก็ขอบคุณพี่เทมเหมือนกันที่ชวนมานะ
เออ ยินดีครับผมขอบคุณน้องเบียร์มากๆครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสร่วมงานกันอีก
โอเค เดี๋ยวไว้เรา ใช่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เพราะว่าเราอ่ะมีตัวที่อยาก cos อยากมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูโอเคงั้นเดี๋ยวกลับก่อนนะคะพี่เทมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รอดู บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอปืนดูผมมีปืนด้วยนี่ นี่ เอาเฮ้ยมันไม่เด้งว่ะ <laughs> ปกติมันจะเด้งดิ เฮ้ยมันไม่เด้งโถ่เอ้ยอดเลยอ่ะคือก่อนหน้านี้ไปทำอย่างเงี้ยในรถยิงปั๊บมันเด้งออกมาปุ้งหลุดออกมาหมดเลยผมก็ว่าเอ้ยจะเอามาเป็นแบบไฮไลท์กิมมิคเออในคลิปวิดีโอซะหน่อยสรุปทำจริงๆ
เอ้ย
ไม่เด้งครับ
จะฮาดันไม่ฮาเฉย
เออจะฮาดันไม่ฮาบ้าจริงโอเคขอบคุณครับมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วเจอกันนะครับผมแล้วเจอกัน